สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตโคโลคาเซีย เลม่อนไลม์เลยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสาเหตุว่าโคโลคาเซียที่ปลูกพร้อมกัน คนละชนิดกันนะ ปลูกพร้อมกันแต่ทำไมให้ไหล หรือการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
มันเป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาดูเลย และตรงหน้าเราก็คือเลม่อนไลม์ gecko นะคะ ซึ่งเลม่อนไลม์เนี่ยโอ้โหก็พึ่งสถานสะเทือนวงการนะคะ กับราคาที่พุ่งทะยานขึ้นไปเนาะตอนนี้ของเราก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังตั้งแม่
อืม
กำลังเจริญเติบโตเป็นแม่นะคะ สังเกตใบจะโตขึ้นเรื่อยๆนี่จากใบเก่านะคะ ใบเก่าอันนี้จะทิ้งใบแล้วนะ ถ้าเจอนะคะนี่ห้อยตรงแต่งแบบนี้
อืม
เป็นใบเก่าไม่ว่าจะโคโลคาเซียสายพันธุ์ไหนนะคะ ทุกสายพันธุ์เลยใบเก่าห้อยตองแต่งนะคะ สภาพแบบว่าไม่เจริญเติบโตแล้ว และกำลังจะมีโรคลุกลามอะไรแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรนอกจากตัด
ถามว่าจะเอาไว้ทำไมใช่ไหม
ใช่จะเอาไว้ทำไม
นี่สูตรเด็ดแอดน้อยละ
ตัดเลย
อืม
เราจะให้เหลือแต่ละต้นเนี่ยมีประมาณแค่ 3-4 ใบเท่านั้น
อืม
ตัดแล้วก็วางไว้อย่างเงี้ยไว้ดูต่างหน้านะคะ
อืมที่จริงเนี่ย
นี่เลย ว่า
เมื่อก่อนเห็นต้นเดียวก็มีความสุขเนาะใบออกมาแล้วนะเล็กน้อย
ใช่ใช่
นะอันนี้สาเหตุที่เราตัดเพราะว่าต้องการให้
ต้นเขาเจริญเติบโตไวแล้วก็สารอาหารเขาจะได้กระจายไปกับใบใหม่ๆหรือไหลที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะทีนี้มาเข้าประเด็นตอนเราเปิดคลิปบอกว่า
สารอาหารด้วยอืม อืม อืม
โคโลคาเซีย2สายพันธุ์หรือกี่สายพันธุ์ก็แล้วแต่ปลูกพร้อมกันแต่ทำไมการเจริญเติบโตหรือการให้หน่อให้ไหลไม่เท่ากัน
อ่า
อย่ายกตัวอย่างอย่างเลมอนลามต้นนี้
อ่า
ต้นนี้เรียกว่าเจริญเติบโตดีนะ
อืม
เติบโตดีเลยนะเพราะว่าใบเขามีการโตขึ้นเรื่อยๆใบใหม่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ให้ไหลด้วย
อืม อืม
แต่สิ่งที่แตกต่างคือเลมอนลามต้นนี้เนี่ยปลูกพร้อมกับแบล็กเมจิกด้านข้าง
อืม
ภาพมุมไกล
ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้
เนี่ย ถูกต้องเขาปลูกพร้อมกันนะคะ 2กระถางนี้2สายพันธุ์นี้แต่เราสังเกตเห็นว่าเฮ้ย
อืม อืม อืม
การเติบโตการให้ไหล นะคะการให้ไหลแล้วก็ขนาดของลำต้นหรือขนาดของไหลเนี่ยทำไมไม่เท่ากัน
ใช่
ดูง่ายๆอันนี้ไหลแบล็กเมจิก
อืม
อันนี้ไหลเลมอนลาม
เขาเรียกว่าเขาโผล่ข้ามหน้าข้ามตามาประชดประชันในตรงนี้นะ
ฮะ ใช่เขาจะประชดประชันกันอยู่อย่างนี้
กินพื้นที่มาหาทางนี้แล้ว
อีกิ่ง เลมอนลามก็จะโน่น
ไปหาโน่น
ไปกินพื้นที่เขาตรงนู้นตัวเล็กแต่ว่าฉันไม่สนค่ะ
อ่า เป็นเอ๊ะ
ถือว่าเป็นตัวจี๊ดของวงการ
เป็นเพราะว่าทะเลาะกันหรือเปล่าวะเขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่อ่ะดู
เหรอ อืม
อันนี้ไหลเมจิก
อือฮึ
อันนี้ไหลเลมอนลาม
อ่า
ทำไมเขา ไซส์แตกต่างกันจังทั้งที่ปลูกพร้อมกัน
ตัวนี้ใหญ่มาก
ทั้งที่ปลูกพร้อมกันดินเหมือนกัน
อือฮึ อ่า
สูตรดินเดียวกันปลูกน้ำเหมือนกัน
อ่า อือฮึ
แต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรรู้ไหม ที่เรามานั่งวิเคราะห์ดูนะ
เคาะอืม
อันดับแรก
ท่านเคาะดิ นี่ วิเคราะห์ออกมาแล้ว
มีประโยชน์ไหม
มี
สิ่งที่แตกต่างกันที่เราวิเคราะห์ออกมาอันดับแรกเลยคือต้นพันธุ์
อืม แม่พันธุ์ของเขา
แม่พันธุ์ไม่ใช่ต้นแม่นะหมายถึงต้นพันธุ์ที่เราเอามาปลูกอะ
อืม ความแข็งแรง
ต้นที่เราเอามาปลูกต้นกล้าที่เราเอามาปลูกนั่นแหละ คือเราก็มานั่งพินิจพิเคราะห์ นึกย้อนถึงความหลังอ๋อลำต้นของแบล็คเมจิกเนี่ย
อืม
มันมีลำต้นขนาดที่ อวบอิ่ม แล้วก็สมบูรณ์กว่าเลมอนลาม
ตัวนั้นนะ
ตัวเนี้ยแบล็คเมจิกตอนเอามาเนี่ย
อวบอิ่มแข็งสมบูรณ์กว่าตัวนี้ตอนที่มาเลี้ยงพร้อมกัน
ลำต้นอวบอิ่ม อวบอิ่มกว่าเลมอนลามใช่
อืม
และ เลมอนลามเนี่ยตอนเอามาเนี่ยโอ้โห ลำต้นนะทุกคน
อืม
นี่
ขอชมดิ
ก้านนี่ประมาณเท่านี้เนี่ยต้นเนี่ย
ตอนที่ได้มาใหม่ๆ
มีหนึ่งใบ
ตอนนั้นมีใบเดียวแล้วต้นประมาณนี้
ใบเดียวต้นประมาณนี้ลำต้นแค่นี้
ตอนนั้นจัดมาราคาเท่าไหร่ไซส์นั้นอ่ะ
จัดมา250 บาทหรือไงนี่แหละ
ช่วงนั้น
ช่วงนั้น
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ
เออ
เนี่ยตอนเอามาเนี่ยลำต้นมีอยู่แค่เนี้ย
อืม
สูงชะลูดเลย
อ่า
สูงประมาณขนาดนี้
นะ
นะนับจากตรงนี้
อ่า
สูงประมาณขนาดนี้
ต้นเล็กๆนี่แหละ
มีใบหนึ่งใบ
อืม
ใบเท่ากับ ใบใหญ่กว่านี้ไม่เท่าไหร่
อืม
ใบใหญ่กว่านี้ไม่เท่าไหร่มีอยู่ใบเดียว
อืม อ่า
ลงปลูกพร้อมกับแบล็กเมจิก
พร้อมกันเลยไซส์เดียวนี่แหละ
นั่นหมายความว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาโตไม่เท่ากันแล้วก็ให้ไหล ทำไมให้ไหลน้อยให้ไหลมาก 1. ต้นกล้าที่เราเอามาปลูกมีส่วนสำคัญ
อือฮึ
ควรเลือกต้นที่สมบูรณ์ เลือกต้นสมบูรณ์อวบอิ่มดูมีอนาคต
อ่า
ถ้าเลือกต้นที่แบบว่าโอ้ยบอบบางเอวบางร่างน้อยอ่ะก็อาจจะคุณก็จะได้เขาก็จะโตนั่นแหละเนี่ยอย่างอันนี้เขาก็โตนะ
อืม
แต่เขาจะโตไม่เท่ากับต้นที่มาแบบอวบอิ่ม
ใช่
แล้วก็มาดูที่ขนาดไหลเห็นไหม
ขนาดไหนก็ต่างกัน
ขนาดไหลเห็นได้ชัดเลยว่าต่างกันมาก
อือฮึ
อันนี้สาเหตุมาจากอะไร1มาจากขนาดต้นแม่พันธุ์แล้วใช่ไหม
อือฮึ อืม
มาจากขนาดต้นพันธุ์แล้ว2ภาชนะที่ปลูกก็สำคัญ
อืม
เพราะอันนี้
จะเห็นได้ว่า
เห็นได้ว่า
เล็ก
เลมอนลามปลูกอยู่ในอ่างวงกลมแบบนี้
อืม
ซึ่งรากเขา พื้นที่บริเวณ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่จะให้เขาได้วิ่งเล่นเนี่ยให้รากเขาได้วิ่งเล่นเนี่ย
อืม อือฮึ
มันมีน้อย
มีน้อย
นะคะแต่ถ้าเทียบกับแบล็กเมจิก
อือฮึ
ถึงแม้2ต้นจะอยู่ในอ่างเดียวกันแต่อ่างมันมีขนาดที่ใหญ่
อือฮึนี่ อือฮึ
รากของเขาเนี่ยสามารถวิ่งเล่นได้หลายเอเคอร์
นี่
วิ่งเล่นแบบว่าโอ้ยกระโดดโลดเต้นคือแบบมีความสุขรื่นเริง
ยังไงวะ มันวิ่งไงเมื่อกี้เอาใหม่ดิ
กระโดดโลดเต้น
อ่า
เขารื่นเริง
หลายเอเคอร์เลยชีวิต
ใช่ เขาลื่นเริงพอมีความสุขปุ๊บ
เออ
เขาก็ผลิตไหลได้แบบว่าโอ้โหลุงลังมากแล้วก็มีขนาดใหญ่
ใช่และที่สำคัญ
เพราะว่าพื้นที่อาหารเขาเยอะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านั้น
ฮะ ว่า
ไอ้ตัวนี้ผลิตทั้งหน่อทั้งไหลข้อรวมแล้วประมาณ20
โอ้20-30ได้
ประมาณ20กว่าข้อ
เพราะข้อนี่แยกเป็นไม่รู้ได้กี่ข้อ
แต่อันนี้
แต่เฉพาะปลายไหลเนี่ยได้ประมาณ10กว่าต้น แต่อันนี้
ก็ละ 20-30เนาะแต่ตัวนี้รวมทั้งหมดทั้งท่านที่เคยตัดด้วยเท่าไหร่
แต่อันนี้ รวมทั้งหมดทั้งที่เคยตัดปลายไหลไปอันนี้ตัดปลายไหลไป2
แล้วที่เหลือ
3 4
อืม
5
อ่าฮะ
ได้ประมาณ5ปลายไหล
โอ้ต่างกันเยอะเลย
กับอีกประมาณสัก10ข้อได้ ต่างกันเยอะไหม
เยอะ
ปลูกพร้อมกัน
เกินครึ่ง
ดินเหมือนกัน
อืม
อาหารเหมือนกัน แสงน้ำอะไรเหมือนกันหมดเลย
อือฮึ
ต่างกันที่ขนาดต้นพันธุ์ต้นแม่พันธุ์กับ
นี่
ภาชนะในการปลูก
อือฮึ
มีส่วนในการเจริญเติบโตของโคโลคาเซียที่ไม่เท่ากัน อันนี้จากการวิเคราะห์โดยส่วนตัวนะคะ
จากการที่เราเห็นมานี่แหละ
จากการที่เราเห็นการเจริญเติบโตของเขานี่แหละหรือใครที่มีข้อมูลที่แบบว่า เจ๋งๆแบบชัวร์ๆเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะสาเหตุนี้นะที่มันโตไม่เท่ากันให้ผลผลิตไม่เท่ากันมันเป็นเพราะอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้
อืม อือฮึ
แต่ที่เราเห็นมาจากการเลี้ยงเองจากประสบการณ์ตรงเนี่ย ได้ประมาณนี้
แล้วตอนเลี้ยงเนี่ยปัญหามีเยอะไหม
ปัญหาไม่ค่อยมีนะ
แมลงหนอนเหนินอะไรงี้
พวกหนอนแมลงอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้ว
อืม
ตามธรรมชาติแต่เรารู้สึกว่าเขาเป็น เลมอนลามเนี่ยเป็นอะไรที่เขาทนนะ
อือฮึ
เพราะเขามีพื้นที่ความเขียวเยอะ เพราะว่าไม่ว่าจะโดนน้ำส้มควันไม้หรือว่าจะโดนแบบว่าน้ำยาล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลามาฉีดป้องกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าจะไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่
อืม
จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์จะไม่เหมือนกับแบล็คเมจิกเห็นไหมเนี่ยท่านเห็นที่เป็นดวงๆอย่างนี้ไหม
อืม อ่า
อันนี้เพราะโดนกัด
อือฮึโอ้โฮเห็นเลย
เขาจะเป็นดวงๆแบบเนี้ย
อะไรกัดนะ
น้ำส้ม
อืม สูตรควันไม้
อยาก
นะ
เราอาจจะผสมแบบว่าไม่เจือจางเท่าที่ควร
เพราะ1ช้อนชา1 ช้อนโต๊ะใส่ไป2ลิตร
คือ เอาเป็นว่าผิดที่เราไม่ได้ผิดที่น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้มันดีอยู่แล้ว
อืม อาจจะใส่เยอะไป
แต่ผิดที่เรามันเจือจางน้อยไปหน่อย
อือฮึ
นั่นแหละ
เดี๋ยวขออีกแป๊บเดี๋ยวผมลืมนะ
ว่า
ตัวเนี้ยผมว่าน่าอาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องขยายกระถางและดินสูตรใหม่นั้นไหมที่สูตรแล้วใบมโหฬารที่เราไปถ่ายกันมา
ก็เนี่ยเราตอนนี้เราชำปลายไหลไว้2ปลาย
อ๋อจะลองอันใหม่เลยเหรอ
เดี๋ยวจะลองปลายไหลใหม่เลยเพราะว่า
อืม
อ้อก็ดีกว่าแก่ๆ การเจริญเติบโตเขาก็จะรวดเร็วกว่าถ้า
มันก็ไม่
เราใช้ปลายไหลไปปลูกนะเพราะอันเนี้ยรากมันอะกำลังเดินหาอาหารได้ดีถ้าเรายกเขาออกไปมันเหมือนไปหยุดการเจริญเติบโตของเขา
เหรอ อ๋อเดี๋ยว จะไปรบกวนเขา เพราะเขากำลังออกพวกนี้ด้วยเนาะอย่าเสียดายเนาะ
ถูกต้องถูกต้องอย่าเที่ยวไปยกนะจ๊ะ
คุณก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาต้นใหม่ไปเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกต้นใหม่จะทำแบบว่าขยายใหม่ก็คือเนี่ยแหละใช้พวกปลายไหลของเขาเนี่ยแหละไปขยายไปตั้งแม่ใหม่หน่อใช้หน่อใช้ปลายไหลอะไรแบบนี้
อืม ตอนนี้ท่านแบ่งไปแล้วเหรอ
แบ่งไปแล้วไปดูไหมล่ะ
เอามาโชว์ได้ป่ะ
มีคนขอซื้อด้วยแต่ยังไม่ขายช่วงที่
ดูดิ เท่าไหร่ 15 ล้านใช่ไหม
ใช่ช่วงที่มันขึ้นดาวอะ
เฮ้ยปล่อยไหม 15 ล้านป่ะ จะได้เลิกเลยนะเลิกทำคลิปเลยนะ <laughs>
ฮะ ไม่ 15 ล้านน่ะคือเดินไปหาใบก้ามปู15 ล้านไม่มีเลย
นี่ ให้เชียร์นะร้านค้านะร้านรอเรือ
ร้านค้า นี่อันนี้ที่เราชำไว้2 ต้น
นี่แหละที่เตรียมจะ
อันนี้เป็นปลายไหล
ไปใช้กับสูตรดิน
ยาที่จะไปใช้กับสูตรดินใบมโหฬารนี่แหละ
ที่เขาลือมานะ
ถูกต้อง
เราขอทดลองก่อนอย่าทักมาถามกันบ่อยนะฮะ
ใช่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 
เพราะว่าถ้ามันโตจริงเราจะแบ่งเอง
อันนี้ ใช่นี่ดูนี่ลุงลังไหมลากอ่ะ
นี่เป็นไง
โอ้โห
อันเนี้ยท่านตัดออกมา นานหรือยังกว่าจะได้ไซส์นี้ เอาเลื่อนๆมันโด่มางี้เลยเป็นปลายไหลมา
ก็คือเราล่อรากเราเลี้ยงมันไว้ในนี้อยู่แล้วก่อนที่จะตัดออกมา เราล่อรากไว้
ใช้เวลานานไหมตัวเนี้ย
อันนี้ก็ ไม่นานชำไว้อันนี้ประมาณ1
อืม
อาทิตย์
อืม
ที่ตัดออกมานะประมาณ1 อาทิตย์
อ่า
แต่เขาอยู่กับที่ล่อรากไว้กับแม่เขาอะก็ประมาณ1
อ่า
อาทิตย์เหมือนกัน
แล้วทีนี้เรียกว่าต้นสมบูรณ์ดีไหม
สมบูรณ์
อ่า
ต้นนี้สมบูรณ์
อ่า
เนี่ย ต้นนี้คือต้นที่ตัดทีหลังอันนี้เป็นปลายไหลปลายไหลปลายไหลน้องนะ
อ่า อืม อ่า
อันนี้คือไหลแรกเลย
อ่า
ไหลแรกเป็นแบบนี้
อ่าหลายพี่หลายน้อง
อะไรพี่อันนี้ไหลที่สองไหลที่สองโตกว่าไหลแรกดูดิ
เออว่ะเฮ้ย
ไหลที่สองเนี่ยเพิ่งตัดเมื่อไม่กี่วันเมื่อ 2-3 วันก่อน
เป็นเพราะอะไรเพราะมันอยู่กับแม่ปะ เนี่ย
ไม่ใช่มันอยู่กับแม่มาทั้งคู่
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า มันก็อย่างว่าแหละคุณพี่ คือ พี่น้องกันอะ
อืม
พี่น้องกันสองคนอะพี่กับน้องยังตัวไม่เท่ากันเลย
เออว่ะสูงไม่เท่ากัน
บางคนน้องสูงกว่าพี่เพราะฉะนั้นเป็นเพราะอะไร
อืม ไม่รู้
ให้เขาเรียกสิเป็นคนตอบ
<chuckles>
<laughs> ไม่ตอบมาหน่อยแล้วกัน
แสดงว่าคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะเห็นตัวนี้ย้ายไปสู่สูตรดิน
มาคือมา
สูตรใหม่
ใช่
อืม
เนี่ยแหละโอเค เรายังไม่ขายนะคะเลมอนลามยังไม่ขายเราจะขยายก่อน
อ่ะ ขอขยายก่อนเพราะว่าใบมันสวยว่ะ
ใช่ ใบมันสวย
นะใบมันสวย
มันมีอนาคต
พอเราไปเห็นสวนนั้นน่ะที่เราไปอ่ะ
โอ้โหใหญ่โตมาก
เราควรจะมีต้นขนาดนั้นไง
ถูกต้อง
นะ
มันทำให้เราแบบว่าเฮ้ยกลับมาคิดใหม่แล้วกูจะขายเอาตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะ
เออ อืม
กูต้องปลูกเอาหน้าด้วย
อ่า
เราต้องเอาให้ใหญ่ๆโตๆ
เพราะตอนนี้เรามีไว้ลาวาแล้วที่อลังการยักษ์ใหญ่
<laughs> เดี๋ยวก็จะว่าทักผิดอีกอะ
เอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
แนนซี่
เออแนนซี่ ไปดูไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปดูเนาะ
จบคลิป
มันมีต้นหนึ่งที่ใหญ่
ไปจบคลิปตรงเลมอน
เผื่อคนไม่เห็นให้ก็ดูคลิปหน้าเนาะ อืม
ไม่ก็ไปดูคลิปแนนซี่สิ
เออ
เนี่ยแหละอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตเลมอนลามนะคะแล้วก็บอกถึงสาเหตุว่าโคโลคาเซีย
คลิป อืม อืม
แต่ละสายพันธุ์ปลูกพร้อมกันเลี้ยงในทำเลเดียวกันดินเหมือนกันปุ๋ยเหมือนกันแต่ทำไมเขาเติบโตไม่เท่ากัน
ทำไม อืม
ให้ไหลไม่เท่ากันก็อาจจะมีมาจากสาเหตุหลักๆ2อย่างนี้อย่างที่บอกไปคือ1ขนาดของแม่พันธุ์หรือความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์ที่เรานำมาปลูก
อืม
กับ2ภาชนะที่เราปลูกด้วยนะคะก็สามารถลองไปปรับใช้กันดูได้หรือถ้าใครที่มีคำแนะนำเพิ่มเติมหรือ เทคนิคอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Xin Fu ด้วยนะคะ คนติดตามจะ 500,000 คนอยู่แล้ว แล้วก็ไปกดติดตามกดถูกใจให้กับเพจ Xin Fu plants ด้วยนะคะ เวลาเราจะแบ่ง ต้นไม้นะคะ หรือว่าอาจจะมีดิน อาจจะมีใบก้ามปูอะไรมาแบ่งนะคะ เราก็จะโพสต์ลง
โพสต์ที่เพจ Facebook ตัวนั้นนั่นแหละซินฝู
โพสต์ที่เพจ Facebook สามารถไปกดติดตามไว้กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ